อ่ะมาดูอีกที่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นส่วนของปูนซีเมนต์ไทยค่ะ หรือว่า SCC นั่นเองนะคะ
ครับ
คุณธรรมศักดิ์เศรษฐอุดมค่ะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCC ค่ะ ก็เปิดเผยว่าแนวโน้มยอดขายในไตรมาส สี่ คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นจากในไตรมาส สาม นะคะ เพราะว่าภาพรวมความต้องการหรือว่า demand ทั้งในไทยเองแล้วก็ในต่างประเทศนั้นขยายตัวค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากแรงหนุนในกลุ่มธุรกิจแพคเกจจิ้งแล้วก็อื่นๆนั้นก็จะมีการเข้ามาเสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยค่ะ
ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะในปีนี้บริษัทปรับเป้าหมายรายได้เหลือเติบโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่คาดว่าจะโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกหก เป็นผลมาจากเศรษฐกิจโลกที่มีความผันผวนค่ะ ประกอบกับมีปัจจัยเกี่ยวกับนี่แหละสงครามตะวันออกกลางค่ะที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ อืม
สินค้าจากจีนก็เข้ามาแข่งขันในไทยเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
รวมทั้งค่าเงินค่าเงินบาทของปีนี้ก็เกิดภาวะของความผันผวนด้วยค่ะ SCC ก็ได้มีการปรับแผนงานทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวเพิ่มเติมนะคะโดยในระยะสั้นค่ะ
ครับ
จะมุ่งเน้นลดต้นทุนทั้งองค์กรให้ได้ ห้าพัน ล้านบาทนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อย